สวัสดีค่ะ พรรณไม้ สไตล์ b bow ค่ะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาชมคล้าที่มีสีสันนะคะ ปกติแล้วก็คล้าตัวอื่นก็จะเน้นมีลายลักษณะสีเขียวนะคะ แต่ว่าต้นนี้ก็คือจะมีลักษณะสีที่โดดเด่นอยู่นะ ต้นนี้ก็คือคล้าโรซี่นะคะ หรือที่หลายคนเรียกว่าคล้าคิมสันนั่นเองค่ะ ลักษณะคล้าก็จะมีลักษณะทั่วๆไปนะคะ ในตระกูลคล้านะคะ ลำต้นของต้นนี้นะคะ ก็จะเป็นกาบห่อหุ้มนะคะ ต้นขึ้นมานะคะ คล้ายๆกับคล้านกยูงแดงนะคะ ลักษณะกอจะคล้ายๆกันนะคะ ส่วนแผ่นใบเนี่ยหน้าใบก็จะมีลักษณะเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็ตัดด้วยขอบสีน้ำตาลเกือบดำนะคะ แล้วก็ตรงกลางก็จะมีร่องสีชมพูชัดเจนนะคะ แผ่นลายใบก็มีร่อง นะคะ ลายตามยาวไปทางใบนะคะ ส่วนหลังใบก็จะเป็นสีชมพูนะคะ แกมแดงหรืออมม่วงนะคะ ทั่วทั้งแผ่นใบนะคะ คล้าก็จะเป็นไม้ในร่มนะคะ จึงไม่ควรให้แสงแดดมากนะคะ รดน้ำอาทิตย์ถึงสองถึงสามครั้งก็พอค่ะ เขาก็จะแตกหน่อแตก หลอดออกมาใหม่นะคะ ซึ่งเราก็สามารถนำไปขยายพันธุ์ได้นะคะ ซึ่งส่วนมากแล้วคล้าเราจะใช้ในการปลูกประดับนะคะ ซึ่งก็มีอายุอยู่ได้นานนะคะ แล้วก็มีสีสันลายใบที่สวยงามนะคะ อาจจะโตช้าสักหน่อยแต่ก็ดูแลง่ายค่ะ ลักษณะการดูแลก็จะเหมือนคล้าทั่วๆไปนะคะ ซึ่งก็จะมีการดูแลในลักษณะเดียวกันนะคะ ซึ่งอาจจะต่างกันเพียงสีสันหรือลักษณะของต้นเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้ก็คือคล้าโรซี่นะคะ ใบสีชมพูนะคะ ขอบใบก็ตัดด้วยสีน้ำตาลเข้มออกดำนะคะ นี่ก็เป็นต้นคล้าอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่มีสีสันตรงลายใบสวยงามเลยนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับพรรณไม้ สไตล์ b bow ด้วยนะคะ